ทานกับจาขาค่ะตาให้อาจย์เนี่ตาเคลียให้ชัดเจนอีกทีเพราะว่าร mm ู hmm. mm ้สึกมันต่างกันมากทานากับจ่าขาจาคะก็คือการให้อะแร้วแต่ทานมันให้แบบหวังผล mm hmm. เวลาให้ทานเนี่ยมันยังหวังอย <Okay. S 1> ู่ว่าจะได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาใจมันยังเป็น mm hmm. มงนทินอะ่ะพูดง่าย mm hmm. แต่การจาขาเนี่ยต้องไม่หวังดังนั้นจ่า้าเนี่ยไม่ง่ายมันยากมันต้องอาศัยการฝึกซ้ําๆอะ่ะ ฝึกแล้วบางทีก็ยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะเพราะอะไรมันยังติดอยู่อะติดการนึกถึงอะมันยังติดการยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องได้อะให้ไปแล้วมันอยากได้อะไรตอบแทนกลับมันยังนึกถึงอยู่ว่าเอออย่างน้อยให้ไปเขาก็จะได้มีการใช้ตัวนี้เนาะเออให้อันนี้เข้าไปมันเกิดประโยชน์ต่อเขาเนาะเขาคงมีความสุขกับการใช้สิ่งนี้มันยังคาดหวังอู่นบ้างคาดหวังให้เขามีความสุขแต่การให้โดยการจากะมันตั้งเจตนาตัวเดียวตั้งเจตนาว่า ไม่หวังอะไรเลยไม่หวังว่าเขาเอาไปใช้แล้วจะเกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์ไม่สนใจเราอยากให้แล้วตัง้งเจตนาตัวเดียวว่าเราให้เพราะตัดความเป็นตัวเป็นตนที่เราไม่ใช่เพื่อเขาแต่เพื่อเราการให้นี้ยังประโยชน์อัตภาพของการละความขี้เหนียวอันนี้รู้สึกให้ได้ยากเจอเลยอะแล้วเราก็มองไปคนนั้นแบบมันลำบากจริงป่าวะเออันนี้มันไปขอเป็นประโยชน์ถ้า,าไปให้คนอื่นเป็นประโยชน์น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้ปันี้เกิดแล้วมันหัวไอ้คนนี้แต่อย่าเอาไปให้คนอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้เอาว่าให้แล้วกันก็เลยตัด มันขี้เหนียวจะเลยให้ไปดีกว่าให้เลยแล้วเดินหนีไปเลยไม่คิดอะไรเราแค่ตัดความเป็นตัวเองออกเนี่ยเรียกว่าจากคะแต่การให้ทานเออระหวังเนาะว่าอ่าไปนะขอให้มีความสุขเยอะนะขอให้ตัวนี้ไปเกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์กับพี่มากเลยเลยให้เนี่ยอันนี้หวังผลแล้วหวังผลให้เกิดประโยชน์ต่อไอ้คนนี้จิตนิดเดียวเห็นปะ่ะแต่มันเป็นค่ถานคือการให้ไอ้ที่มีผลน้อยเลยนะ แต่ตัดนิดเดียวฉันตั้งเจตนาละความกรณีขี้เหนียวไม่คิดไม่คิดอะไรนอกจากคิดตัวเดียวคือฉันให้เพราะฉันต้องการสละความเป็นตัวเป็นตนมันรู้สึกหวงอะ่ะดังนั้นมันห่วงแลวฉันไม่อยากมีความห่วงกั้นตรงนี้งั้นให้เลยแล้วการสละออกไปเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อเขาการให้ทานเราให้เพื่ออะไรโดยมากเราให้เพื่อชาวบ้านเราสละทรั์เพราะอะไรสมมุติเราเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากเราบริจาคน้ําท่วมเราบริจาคเพราะอะไรสงสารเราอยากช่วยเขา ให้เขารอดพ้นเนี่ยวางผลวังผลเนี่ยการให้ฐานได้น้อยมากแต่เราเห็นเขากําลังตกทุกข์ได้ยากไม่ต้องคิดเลยว่าเราให้เพราะเราอยากเห็นเขาลอดพ้นเพราะถ้าเราช่วยมันมีโอกาสในการลอดพ้นอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันได้ของมันโดยปริยายอยู่แล้วถ้าเราสละเงินจานวนนี้มันใช้ได้แน่นอนคําถามคือเมื่อสละมาได้ใช้แน่นอนเราจะไปนึกถึงบัตรทำไมในเมื่อไอ้ตัวนั้นมันได้ผลอยู่แล้วจึงต้องตัดไอ้ตัวผลเนี่ยทิ้งไปจากความคิดเลยความคิดที่มันมันยังไม่ได้ตอนนี้คืออะไรความคิดของการละความตรณี ไอ้ตัวนี้มันจะไม่เกิดดังนั้นต้องปรุงแต่งให้เกิดดังนั้นการที่เราจะจาระาเนี่ยต้องปรุงแต่งจิตบริหารจิตบริหารจิตให้เกาะอยู่ในบุศลว่าเราให้เพราะเราต้องสละให้สละให้เพราะเรารู้สึกห่วงอะไม่อยากให้สมมติทําบุญสักร้อยหนึ่งแล้วกันแล้วมันเกิดว่า,วาเรามีตั้งเยอะทาไมให้แค่ร้อยเดียววะมันเริ่มเกิดความหวงไงถ้าเราให้พันหนึ่งพันหนึ่งเยอะไปวะมันเยอะไปป่าวะเนี่ยมันเริ่มหวงแล้วตันหนีมันเกิด เอาวัดตัดใจให้แล้วกันเดี๋ยวน้อยสะละความตนดีของตัวเองให้ไปเลยไม่คิดถึงเรื่องว่าเขาะจะเอาไปทำอะไรหรือไม่ทําอะไรแค่นี้ผลมากอันนี้สบม,มากเลยอันเนี้ยถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองได้ไอตัวเนี้ยมันหรือมันละเอียดมันต้องฝึกซ้ๆๆๆๆําๆฝึกซ้ําๆฝึกซ้ําๆจนเกิดความเคยชินเวลาจะถวายเงินนะอาจารย์ต้องคิดเท่าไหร่ถึงจะพอวะเราก็เริ่มปูงแต่งแล้วให้มากเกินไปมันเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองปะวะถ้าให้แล้วไม่เบียดเบียนตัวเองหรือมันเบียดเบียนวะ ก็ยังมีอยู่ก็ยังหาได้หาได้แล้วมันจะให้ถ้าให้จะอู้แต่มันเยอะจำเลยไม่เคยให้เยอะขนาดนี้เอาแล้วมันเริ่มคิดมันคิดไม่เลิกนะมันคิดอยู่นะจะโอนแล้วนะเยอะไปวะลดลดศูนย์ลงหน่อยแล้วกันเอะหรือว่ามันจะคิดอยู่อย่างเงี้ยมันวนอยู่ที่เดิมอะมันจะหมุนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยว่าเอาวะมันก็จะตั้งจิตนาฬิกขึ้นมาสติมันเริ่มกลับขึ้นมาแล้วเมื่อกี้มันเพลินไง สติมันเริ่มรู้แล้วว่าขนาดนี้กําลังห่วงแล้วมันกําลังมีอัตราตัวตนมันกำลังมีการห่วงกล้ามันเลยมีการขวางต่อการเกิดกุศลองตนเราเห็นความขี้เหนียวของตัวเองแล้วโอเคไม่ได้ละบาดตัดเลยเพื่อตัดความขี้เหนียวในใจหรือบวกเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้เพื่อสละความขี้เหนียวออกค่อยๆฝึกทีละนิดอย่างเงี้ยสละออกสละออกสละออกแต่มันไม่ได้สละเฉพาะเรื่องการบริจาคอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์สอนตอนแรกว่าสละใจทิ้งก็ได้ สละความรู้สึกอยากจะด่าเขาอะนี่ก็เรียกว่าจาคะเหมือนกันอะไรก็ตามที่มันให้ได้ยากปากมันอยากจะด่าเหลือเกินอ่ะมันอยากจะด่าแต่มันมันต้องไม่ด่ามันต้องบังคับตัวเองไว้นี่ก็จาคะเพราะการจาคะมันจาคะที่มโนก็ได้คือใจก็ได้กายกรรมก็ได้วจีกรรมก็ได้แต่การให้ทานเนี่ยมันให้ทานได้เฉพาะของไงมันต้องมีการสละเงินสละทองเพราะการจาคะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยใจก็จาคะได้จาคะได้ตั้งแต่มโนกรรม ไปยืนล้างจานให้เขานก็เรียกว่าจาค่ะสละเวลาตัวเองอ่ะโอ right? yeah, ้ยฉันมือไม้สวยทาเล็บ oh, ต oh, so ้องเยอะแยะคุ้มตีมากเลยไปทาเล็บมาตั้งเยอะแล้วไม่มีคนล้างจานอ่ะเราบอกว่าเอาไงดีวะโอเล็บเพิ่งทำมาเอาว่าจาคะและกันละความขี้เหนียวของตัวเองสละตัดอัตราตัวตนตัวเองหน่อยเราก็เลยละอัตราตัวตนด้วยการเดินไปล้างจานทิ้งความสวยความงามของตัวเองนี่สละความงามของตัวเองโดยละความตันหนีในความงามของตน ไม่หวังอะไรตอบแทนมาใครจะเห็นไม่เห็นไม่สนใจเพราะฉันต้องการตัดที่ตัวตนเองเพื่อละทิ้งความเป็นอัตราตัวตนของตัวเองเห็นไหมมันถอนความเป็นตัวเป็นตนมันถอนความสวยความงามมันถอนความยึดมั่นถือมั่นจึงเรียกว่าจาคะแล้วมันได้ถึงความเป็นอนาคามีเลยนะได้ความเป็นอริยบุคคลเลยนะมันไม่ใช่ว่าการให้ทั่วไปทานจึงได้ต่ำไงได้น้อยมากเพราะมันให้เฉยเฉยแล้วก็หวังกันไปตามปกติแต่จาคะมันละเอียดลึกซึ้งกว่านั้นมากนี่แหละคือผลของจาคะ ทำให้ได้นะค่อยๆฝึกไปทีละน,นิด